ราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในแบบนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไง คุณก๊อตหมายความว่ายังไง
ฮะ
หมายความว่ายังไง
มา
หมายความว่ายังไงคุณก๊อต
หมายความว่าเราจะมาแจกโรบัคคนอื่น
ขอโทษที่คุณก๊อตเขาไม่ได้ลงคลิปไปอย่างเนิ่นนานนะฮะพอดีรหัสเขาหายฮะ <laughs> รหัสเขาหาย <laughs> รหัสโรบัคหาย <laughs> เบคอน <laughs> เบคอน <laughs> เบคอน <laughs> งั้นผมจะให้เกียรติคุณที่คุณไม่ได้ลงคลิปมากกว่า2อาทิตย์3อาทิตย์ ไปที่ร้านเดี๋ยวจะให้ผม donate ขอคนจนๆนะครับ
นี่นั่งไปเลือก เออ คนนี้รวยเกินนี่คนมารุมเพียบ คนนี้ครับ คนนี้นี่
คนนี้ครับใช่ไหมครับ
ครับ
เอาไปเลยครับ1โล เปิดมายังฟะ
<laughs>
กดไม่ติด
ขอโทษสำหรับคำหยาบนะครับ
กดไม่ติดโอเคติดแล้วเอาไปเลยครับ1 Robux จากผมคุณเลือกได้ดีมากคนนี้เขาเชิญมากเลย เอาไปเลยครับ1 Robux เอาไปเลยครับ1
นี่
Robux ครับจากผมคนใจบุญ บุญขนาดไหนครับบุญมากนะฮะ บุญมีแต่กำบัง
อู้คนนี้มีเยอะ ทุกคนคือเราเดินเลือกจะทั้งซื้อแล้ว
โอ้คนนี้700เลยเหรอเฮ้ยคนนี้เขาน้อยอะ54เองอะ
เฮ้ย54ให้เขาหน่อยครับ
ไม่ <laughs> ไปหาคนอื่นไปดูคนอื่นก่อนถ้าไม่มีแล้วค่อยว่าโอ้คนนี้เขาเอาเยอะตั้ง10เลยไปดีกว่าเนาะ
หวังเยอะไม่ได้ค่ะ
คนนี้เอา 5 คน5ผมก็ไม่ให้อ่ะ
อู้ได้เยอะ คนนี้มี 55
โอ้คนนี้เขามี 2,000เลยอ่ะ โอ้ยโอ้คนนี้เขาน่าซื้อมากเลยโอ้ยในร้านผม
นี่ไงโอ้โห 1,500
คนนี้เขาน่าสนใจมากเลยอ่ะคนนี้เขาได้ไปแค่200เองอ่ะให้เนาะ
คนไหนครับ
นี่คุณมาดูผมกำลังยืนอยู่หน้าร้านเนี่ย
จุ๊บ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 
กดซื้อเลยนะครับ
200กด2 Robux ครับ นี่ คนนี้มี14 Robux เองอ๋อคุณให้เขาไปแล้วนี่100 Robux ไม่ให้หรอก
34ขอเยอะมากไม่ให้24ผมให้เขาไปแล้วเขาชื่อนูบ นูบเอ้ามันด่าผมนูบอ่ะ
ถ้า100ขึ้นไปเราจะไม่ให้นะ ทุกคนก็
คนนี้ผมให้แล้วกัน1 Robux
ฮะ ผมบอกแล้วถ้าเกิน100ขึ้นไปเราจะไม่ให้นะ
เดี๋ยวให้ร้านนี้แล้วคุณเรียกเลยมา
อ่ะร้านนี้ไหม
เฮ้ยมานี่ผมรู้แล้วผมทำยังไงผมจะถามคำถามคนในเซิร์ฟใครตอบก่อนคุณมาดูว่าใครตอบก่อน
ยังไง
ผมจะถามนะ2บวก2 2บวก2เลยดิ อ่ะ2บวก2ตอบกัน2บวก2
22
ย่าคนนี้คนนี้คนนี้ ไปมามา
คนไหนก่อน
ไม่ไม่คนสี่เออ นี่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 ย่า YES yes
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
สร้างร้านได้เลย เอาไปเลย
สองบวกอะไรนะ
คนนี้เขาตอบก่อน2บวก2ก็4ไง
เออ
เอาไปเลย เขาใจดีมาก เออ
เอาคนต่อไปคนต่อไป ใครดีใครดี
สาม
เดี๋ยวผมเป็นคนถามเอง
บวกสองไม่ผมถามเดี๋ยวผมจะเป็นคนให้
5คูณ
3บวก2
ห้าห้าคนนี้คนนี้คนนี้
ไม่ผมจะเอาคนไม่ซ้ำยายาโนได้แล้วไม่ได้อีกเด้อบอกไว้ก่อนนะยายาเซอร์ยาเซอร์ YES ยาเซอร์ยัดเดี๋ยวไปเลยเพื่อนนำไปเลยเพื่อน
นำไปเลย
โรบักเพื่อนย่าไวไวไปเลยไปเลยร้านนายอยู่ไหนแพงเกินไปเราไม่ให้นะ
ตอนนี้คุณเหมือนเขาจะพุ่งไปที่ร้านเรนโบว์ใช่
แพง
ไม่ให้นะ
แพง
เออแพง
แพงไม่เอาแพงแพงกับลำกับลำเฮ้ยเดี๋ยวผมขอถามคนนี้ดิ
No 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 no
1บวก1 1บวก1ตอบได้แล้วให้ ตอบได้แล้วให้
Not not
อายุตรงนี้เราบ้างเอาไปเลยเอาไปเลย คนใจบุญเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเรามาประชุมกัน เราจะสร้างกฎการแจกโรบัคใหม่
โอเค
มานี่เราจะสร้างกฎการแจกโรบัคใหม่ตัวคือไงเราจะเพิ่มคำถามที่ยากขึ้นนะ
โอเค
เอาเป็นรอบนี้จะไม่ใช่บวกจะเป็นคูณกับหารนะ
โอเค
โอเค มา
หารผมยังไม่รู้เลยทุกคน
เออก็คุณปสองเองนี่ไอ้ยปหนึ่ง
ปสองปีนี้ขึ้นปสอง
เออจะ อ๋อ <laughs> ต้องบอกคนดูด้วยเหรอว่าคุณอยู่ปสองคุณก๊อต
ไม่รู้แล้วคุณอยู่ป
หืมผมอยู่มห้า
มห้า
มหนึ่งมหนึ่งมหนึ่ง
อ๋อพี่ผมอยู่มหกครับ
มหนึ่งแหละ
แล้วพี่คุณมอะไร
เล่นเอาผมอยู่ปหก
ปหก
อืม
แล้วคุณก็อยู่ปหกเลย
เออก็ใช่ไอ้ยไม่ มันขึ้นมหนึ่งแล้ว
ปหกเออ ขึ้นมหนึ่งแล้วนี่
อืมผมก็ขึ้นมา เออ เออ ถูกแล้วเออ
เออ นึกว่าโกงคนดู เอ้ยก็ถูกนี่น่าลืม แต่คุณยังไม่ปิดเทอมเลย
แต่ผมสอบเสร็จแล้วนะ
อ่ะสอบเสร็จแล้วทำไมยังไม่ปิดเทอม
ไม่รู้
เอ้า
สี่ลบ
ผมปิดเทอมแล้วเนี่ย ผมแบบสบายใจสบายใจ
บวกหกบวกเจ็ด
ผมอายุ8คุณอายุ
1 ล้านปี
น้องกูราจ้ะ
ลบหก มาตอบคำถามเซนเซอร์เลยฮะ เราจะเพิ่มกฎการใหม่ คือเราจะเดินหา
เราจะเพิ่มกฎการใหม่ผมขอสอบถามบ้าง
ให้คุณก็ถาม มานี่มานี่มานี่ มาตรงนี้มาตรงนี้
ฮะ คือ
คุณสร้างแบบสอบถามมา
ฮะ
แบบสอบถาม เอาจะครูหรือจะอะไรก็ได้ ถ้ามีคนตอบผมจะให้ทันที ไม่ว่าจะ5หรือแพงแค่ไหนผมก็ให้ ทำอะไรล่ะครับปิ๊กมีอะไรเหรอ
เอ่ม
ไฮกุล่าไฮไฮ
7 คูณ 8
ไฮ
7 คูณ
มา
8
ผมจะลองขอเลยว่าเขา You don't know
ผมจะถามนะ7 คูณ 8เท่ากับ โอเคนะ ผมจะถามเขานะ7 คูณ 8เท่ากับเท่าไหร่
ไหนผมบอกเขาก่อน not Robux
ผมจะบอกเขานะ7 คูณ 8เท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะ
คุณพิมพ์เลย Come on โอเคโอเคโอเค เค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 ไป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 สิ7คูณ8เจ็ดเจ็ดเจ็ด เขียนด้วย7คูณ8มีคนตอบไหม
เฮ้ยนี่ไง
56 yes
65เป็นคำตอบที่
y is yeah มามามา you
Yes, yeah คนนี้เขาตอบ นะ
OBUX you follow back
ผมคือทีมงานของเขาเอง
yeah
แล้วเขาอยู่ไหนก่อน
ไปเลย เดี๋ยวตามไปเอง
นี่เป็นไงถ้าเดินผมเท่ไหม
เราให้นายอยู่แล้วเพื่อน
ว่านายตอบได้เป็นคำถามที่ยากมากเพื่อน เรายังไม่รู้เลยเพื่อน นี่ไงเราให้เขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เนี่ยไหน เฮ้ย นายได้ไปแล้วอ่ะ ไหนไหนนายก็ตอบได้เพราะอันนี้คำถามยาก แต่จริงมันก็ไม่ได้ยากหรอกผมก็ตอบได้ แต่คุณก็เขาตอบไม่ได้ อ่ะเอาไปเลยสอง รางวัลสุดท้าย ถ้าเขาขอหนึ่งก็จะเป็นสองรางวัล แต่ว่าถ้าเขาขอสองก็จะรางวัลสุดท้ายไป หาเลย หาคนสุดท้ายให้คุณก๊อตหา
คนสุดท้ายใช่ไหม
รางวัลสุดท้าย
ให้ผมถามใช่ไหม
ให้คุณหา หรือว่าคุณจะถามก็ได้แล้วแหละ1 Robux เท่ากับ ไม่เอาแพง ผมจะให้คนที่ไม่เกินสองนะ
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้
หืม
ไม่มีสัก Robux
แพง มันแพงมาก
Robux นะ
แพงมาก
โอเค
เอาไหม2,000 <laughs> เยอะไป
ไม่อะ
เยอะไป เฮ้ย
ผมจะถามเลยนะ7 บวก 8
เฮ้ยคนนี้เขามี10โล เอาคุณมาถามคำถามเขาถ้าเขาตอบได้เขาจะได้ ถามเขา ถามเขาเลยถามเขาเลยเอายากๆหน่อยเพราะนี้จะ2โรบัค
6 หาร 8
โอ้ย6 หาร 8 easy ถึงมันจะเป็นตัวทดก็เถอะ มันเซนเซอร์เอา2 หาร 10เอา2 หาร 24 2 หาร 24ผมตอบได้เนี่ยผมรู้ ใครๆก็รู้นะคนดูช่องนี้ที่ดูอยู่ก็น่าจะรู้2 หาร 24ตอบไหมเพื่อน เท่ากับ ฮัลโหลเพื่อนอยู่ไหม2 หาร 24ฮัลโหล ฮัลโหล ตอบ12นะเพื่อนนายรู้ไหมเพื่อน
เฮ้ยทุกคนอยากให้มีคอนเทนต์นั้นไหม
อะไร
ไปให้เขาตบแล้วให้เขาสุ่มผลให้
โอ๊ยไม่เอาค่าหัว
แบบอยากเสียค่าหัวเล่นไง
ผมไม่อยากเสีย
แล้วคอนเทนต์ช่องอื่น
คนไม่ตั้งเลยเฮ้ยคนนี้เขาคิดได้ไหมเนี่ยฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮะ
ไฮ
2 หาร 24
สวัสดี
อยู่2 หาร 24
ไฮ ไฮแต่2 หาร 24คือทำไมเขาไม่ตอบ ไป โยเขาไม่ตอบ
เขาไม่ตอบไหมลองถามเขาอีกรอบ2 หาร 24ถ้าเขาตอบไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์เอาแล้ว อันนี้เป็นรางวัลใหญ่นะเพื่อน ฮัลโหล2 หาร 24ตอบสิ2 หาร 24 2 หาร 24เท่ากับ ใช่ใช่ใช่ Y E ย่า2 หาร 24ใช่ใช่ใช่2 หาร 24แล้ว2 หาร 24แล้วให้โอกาสแล้วให้โอกาส2 หาร 24โอ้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  กล้องบักไปหนึ่งทีใช่ไหม ฮัลโหลอ่ะเขาไม่ตอบเราไปคนอื่นเขาตอบไม่ได้
โอเค2 หาร
เฮ้ย
24
คนนี้ดิคนนี้ดิ
คนไหนคนไหน
ว่ามาหาผมว่ามาหาผม
หาไม่เจอ
ตรงไปตรงไป
อยู่ใกล้เกินไง คนไหน คนไหน
เฮ้ยเมื่อกี้ เจอว่านี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้ เอ้ยเย็ดเย็ดเย็ดเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
ย่า
คนนี้เหรอ ถามเขาเลยไหม
ให้เลย เขามาขอโรบัคกับผม เอาไปเลย
เขามาขอแล้วคุณให้เลยเหรอ
โอเค
เราไม่ถามคำถามเหรอ
ไม่ถาม งั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ คุณครับ คลิปนี้จะลงไหมครับ
ลงมั้งครับ
โอเค ปิดคลิปครับ กดไลค์ให้ถึง 50 ไลค์จะมาใหม่
50 ไลค์
ปิดคลิป